สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกันยายน กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ที่จะมาทำนายดวงของความรักของท่านนะคะ ว่าในเดือนกันยายนนี้ดวงความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพซูขึ้นมาค่ะ ดวงความรักของคนที่เกิดในราศีมีนค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็มีความราบรื่นด้วยดีนะคะ ใครที่คบหากันมาเนิ่นนานแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เข้าไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็จะส่งผลดีมีความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครที่คิดอยากที่จะลงทุนร่วมกันหรือทำกิจการร่วมกันก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในเรื่องของความรักแต่อย่างที่บอกนะคะว่าคุณผู้หญิงอาจจะมีเขาเรียกว่ามีพลังมีอำนาจเหนือกว่านะคะ ในแง่ของการทำงานนะคะด้วยกันนะคะ แต่สำหรับว่า คุณที่เป็นเพศที่3นะคะเป็นเพศทางเลือกอย่างหนึ่งนะคะเขาบอกว่าในเดือนนี้ก็จะมีในเรื่องของความรักหรือว่าความรู้สึกที่มันกระชุ่มกระชวยใจ ได้เจอคนที่คุณเนี่ยนะคะ ฝันถึงหรือเจอเขาเรียกว่าเจอคนในฝันนั่นแหละ เป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจคุณเนี่ยให้รู้สึกถึงความอิ่มเอมได้ง่ายนะคะ อันนี้ในรายที่สำหรับ คนที่มีคู่แล้วและคนที่เป็นเพศที่3นะคะหากต้องการอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ